เมื่อมารีเดินเกมชำระแค้น ใครจะเป็นรายต่อไป เมื่อพิษรักกลายเป็นพิษร้ายในชีวิต จนทำให้ชีวิตของนางเอกสาว มารีเบรนเนอร์ในละคร พิษรักรอยอดีตทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เกิดเรื่องราวมากมาย ถึงเวลาชำระแค้น ที่ผิง มารีต้องสะสางให้จบ หลังจากที่เธอเล่นงานจนอดีตสามีมากรักอย่าง เฟย อาร์ต พศุตม์ และอดีตแม่สามีอย่าง เจิน ตุ๊กดวงตา ได้รับความทรมานทั้งร่างกายและจิตใจ ก็ถึงคิวเหล่าคนชั่ว ที่ยังคงไร้จิตสำนึกอย่าง นิสา บีน้ำทิพย์ อดีตพี่เลี้ยงที่ทรยศหักหลัง ฮั่น วิกเตอร์ชัชวิน อดีตเด็กในร้านยากงผิง ที่อกตัญญู และสันติ แจ๊บ เพ็ญเพชร นายตำรวจยศใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังการใช้อำนาจมืด งานนี้ใครจะเป็นรายต่อไป ตามลุ้นสองตอนสุดท้ายที่เต็มไปด้วยความลุ้นระทึก ของเกมการแก้แค้นนี้ได้ วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า และวันอังคารที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด